สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ จาก channel เส้นทางสีกากีค่ะ ห่างหายกันไปนานมากหลายวัน ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ คือพิมพ์ได้รับการแต่งตั้งใหม่นะคะ วันนี้ก็ จะมา บอกยังไงดี อัดคลิปพลางไปก่อนนะคะ หลังจากที่อะไรอะไรเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปให้รัวๆเลยนะคะ คือตอนนี้พิมพ์ วันนี้นะคะ พิมพ์ก็มารายงานตัวนะคะ ที่บก.ตม.2 นะคะ ก็ได้รับแต่งตั้งใหม่นะคะ จากที่เดิมก็คือ บก.ทท.2 นะคะ จากทท.2 ไปตม.2 นะคะ โอ้ยปวดหัวมากเลยนะคะ ก็ คือถ้าใครติดตามพิมพ์มาก่อนหน้านี้จะรู้ว่าพิมพ์มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ก็คือทำงานในจังหวัดเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แต่พอแต่งตั้งรอบนี้ เขาให้มาแบบ มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็คือ ทำงานในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็อยู่ฝ่ายขาเข้าก็ ยังไงแล้วก็ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ การทำงานในสนามบินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่พิมพ์เนี่ย เดินทางนะคะ ไปรายงานตัวนะคะ ที่บก.นะคะ เราก็จะเป็นสนามบินอะไรประมาณนี้นะคะ จากที่รายงานตัวที่ฝ่ายเสร็จ ฝ่ายขาเข้าเสร็จนะคะ ก็ไปรายงานตัวนะคะ ต่อที่บก.ตม.2 ก็ตึกก็อยู่ ในบริเวณเดียวกันกับของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็นั่งแท็กซี่ไปนะคะ ก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ ตึกถ้าจะเห็นในคลิปก็จะเป็น ตึกใกล้ๆกับตึกสีดำๆที่พิมพ์ถ่ายอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตึกของบช.ท่องเที่ยวหลังใหม่นะคะ หลังเก่าก็เดี๋ยวจะน่าจะเป็น มอบให้กับหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของท่องเที่ยวต่อไปนะคะ ก็ โอ้โห เตรียมเอกสารนะคะ เตรียม รวมถึง เครื่องแบบ เครื่องหมายนะคะ รวมถึงสิ่งที่ต้องใช้นะคะ รวม แล้วก็เก็บข้าวเก็บของนะคะ จากเชียงใหม่กว่าจะมา <laughs> ถึงกรุงเทพนะคะ ก็โอ้โห ทุลักทุเลมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ การเดินทางก็มันก็จะค่อนข้างลำบาก แม้แต่ว่าถึงแม้เราจะเดินทางโดยเครื่องบินก็ตามนะคะ ก็โอ้โห ต้องไปก่อนเวลานะคะ กว่าจะลงเครื่องได้ต้องลงทีละ2แถว5แถวประมาณนี้ค่ะ เขาให้เว้นระยะ ห่างเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นตึกใหม่นะคะ สวยมาก โอ้โห ก็ หลังนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังตึกเนี่ย ของตึกหลังเนี้ย ก็จะเป็นบก.ตม.2 นะคะ พิมก็ ไปเจอกับ พี่นะคะ ที่รู้จักกัน เขาก็พาเดินไปส่งนะคะ ก็ ไปรายงานตัว ขั้นตอนการรายงานตัวนะคะ ก็ จะมีเอกสาร คำสั่งแต่งตั้งของเรานะคะ แล้วก็เอกสารต่างๆ เช่นบัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการนะคะ รวมถึงอื่นๆนะคะ ที่เราต้องใช้ เพราะว่า ของพิมพ์เนี่ยจะต้องไปทำบัตรเข้าสนามบินด้วย ที่จอดรถด้วยนะคะ ก็ เตรียมไปหลายชุดเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ โอ้โห กว่าจะเสร็จนะคะ ก็เล่นเอาเหนื่อยแบบเดินไปเดินมารวมถึงขอแฟลตด้วยนะคะ เพราะว่าพิมพ์มาไม่มีที่พักเลยนะคะ ในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่ก็เป็นพี่นิกนะคะ พี่ดาบท่องเที่ยวเดอะซีรีส์นะคะ ก็ไปให้กำลังใจก็ ช่วยกันนะคะ ก็ ดูอันนี้พิมพ์ก็ลงประจำวันอยู่นะคะ ขั้นตอนก็ลงประจำวันแต่ละที่นะคะ มีเอกสารที่เขาจะต้องขอก็สามารถก็จะเป็นคำสั่งแต่งตั้งนะคะ ถ้าใครขี้เกียจถ่ายคำสั่งแต่งตั้งทั้งชุดนะคะ ก็ถ่ายแผ่นแรกแผ่นที่มีชื่อเราแล้วก็แผ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนของพิมพ์ก็จะมี รายละเอียดที่ทำบัตรจอดรถนะคะ ของ คนที่มาบรรจุของตม.ค่ะ ก็จะมี สำเนาทะเบียนรถนะคะ ถ้าเป็นของเราก็ใช้ของเรานะคะ ถ้าเป็นของพ่อแม่เราก็ใช้ของพ่อแม่เรา แล้วก็รวมถึง บัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านของพ่อแม่เราด้วยนะคะ แต่ของพิมพ์อันนี้ก็ เป็นรถชื่อพิมพ์เองนะคะ ก็ใช้ ทะเบียนรถของที่ชื่อเป็นของพิมพ์นะคะ แล้วก็บัตรข้าราชการ แล้วก็คำสั่งแต่งตั้ง แล้วก็แบบฟอร์มของเขานะคะ ก็ ไปขอบัตรจอดรถนะคะ ชั่วคราว แล้วก็เดี๋ยวที่ฝ่ายเขาจะทำเป็นบัตรระยะยาว หรือว่าถาวรให้นะคะ ก็เร่งด่วนก็จะมีบัตรเข้าสนามบิน เพราะจะต้องใช้บัตรในการทำงานนะคะ ก็เป็นบัตรตม.6 เนาะ เฮ้ย โทษทีค่ะ เป็นบัตรสนามบิน6นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พิมพ์กำลังทดลองงานอยู่นะคะ ก็จะต้องฝึกเรียนรู้แบบ งานใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนาะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีทำให้ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้วเนาะ บางคนก็อาจจะผิดหวังในคำสั่งนี้ก็รอวาระหน้านะคะ ก็ เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันของเราสักครั้งหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าของพิมพ์อะ ก็ที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ว่าจะมาตม.ปีนี้นะคะ ก็เมื่อมีโอกาสนะคะ ก็ ไหนๆก็พยายามมาหลายปีแล้วเนาะ ปีนี้มีจังหวะก็ อาจจะเป็นเพราะฟ้าลิขิตด้วยแหละ ก็ ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ก็จะพยายาม ถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ ผ่านช่องเส้นทางสีกากีของเราเนาะ ก็จะพี่ๆน้องๆนะคะ ก็จะได้มี แนวทางนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อไปเนาะ ก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง อย่างน้อยก็มีคนมารีวิวนะคะ มีคนมาบอกให้ ก่อนว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวก็ยังไงก็มาพูดคุยกันเนาะ ส่วนที่เดิมพิมพ์ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ ก็ยังช่วยที่เดิมทำงานอยู่บ้างนะคะ ก็พยายามจะอันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะ ก็แต่คนที่มาใหม่ก็เก่งอยู่แล้วเนาะ ก็มีประสบการณ์กันอยู่แล้ว ก็ ยังไงแล้วนะคะ ก็ ขอจบการรีวิวไว้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่อง คอนเทนต์ต่อๆไปนะคะ ก็ถ้าพิมพ์หยุดพักเวรแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะพยายามให้ทำให้ได้นะคะ ก็วันละคลิปแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นสัญญา ใจกันแล้วกันเนาะ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็พยายามจะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนคอมเมนต์ที่แบบแย่ๆก็ฟังแล้วก็แบบโอ้โห ไม่ไหวเลยนะคะ ก็ บอกยังไงดีก็ พยายามนะคะ พยายามที่จะ ทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ส่วนใครที่กด Subscribe ให้นะคะ ของพิมพ์ก็ครบ 100 คนแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมชวนคนอื่นนะคะ หมายถึงเพื่อนหรือครอบครัวหรืออะไรเงี้ย มากด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ให้ตลอดเลย ก็ยังไงก็ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ คืนนี้สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ